เกียรติเป็นอย่างมากนะครับ ที่มาเป็นพิธีกรในวันนี้ จริงๆเป็นมาก็หลายเวที แต่รู้สึกว่าไม่มีเวทีไหนที่จะพิเศษสุด ที่ผมจะมาได้มีโอกาสพูดคุยกับ พี่ชายที่เคารพรักของผมแบบนี้ ต้องบอกว่าตั้งแต่คืนที่รดน้ำ ศพวันแรก ของคุณอาเอ๋ไพโรจน์ สังวริบุตรนะครับ ตั้งแต่วันนั้นเนี่ยนะฮะผมก็กลับไป คิดอยู่ตลอดเวลาว่า อาเอ๋จะมาหาผมหรือเปล่า เพราะผมอยากจะให้ท่านมาอยู่แล้ว เพราะว่า ตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่เนี่ยนะครับ เราก็พยายามที่จะนัดกันหลายครั้ง แต่สุดท้ายเนี่ยนะฮะ จนกระทั่งถึงวันนี้ ท่านก็ไม่มาหา แต่เมื่อคืนนี้ครับท่านผู้ชมครับ ในขณะที่ผมกำลังคิดอยู่ว่าอาเอ๋เนี่ยจะชวนผมมาหรือเปล่าในวันสุดท้าย ผมแค่คิดเท่านั้นนะครับ ก็มีโทรศัพท์ดังขึ้น ชื่อว่าคุณเบส สังวริบุตร ไม่รู้ว่าคุณพ่อจะสั่งให้ลูกสาวโทรมาหรือเปล่า แล้วก็บอกว่าให้ผมเนี่ย มาช่วยดำเนินรายการในวันสุดท้ายให้หน่อย ซึ่งผมดีใจมากๆนะครับ ที่พี่เบสได้โทรมาหาผม สำหรับคุณอาไพโรจน์ สังวริบุตรนะครับ ประวัติของท่านเนี่ย ช่างมากมายและโชคโชนซะเหลือเกิน ท่านเป็นบุตรคนที่4ครับ ของคุณปู่คารมสังวริบุตร และคุณย่าพรพันธ์ วรรณมาศครับ ท่านเกิดวันที่ 18 พฤษภาคม พุทธศักราช 2496 ที่ตรอกร่วมจิต ศรีย่าน เขตดุสิต จังหวัดกรุงเทพมหานครนี่เอง หลังจากที่ รดน้ำศพในคืนวันแรก ผมก็ได้ร่วมทานข้าวกับ คุณแม่ แล้วก็พี่เบส หลังจากนั้นเนี่ยนะครับ ผมก็แวะไป ทานข้าวมื้อดึก กับ พ่อเลี้ยงของผม ท่านชัดเตาปูน ซึ่งทุกท่านก็คงจะรู้จักดี ผมก็เรียนถามนะครับว่าพ่อครับ ผมเพิ่งจะไปงานของอาไพโรจน์ สังวริบุตรมา พ่อรู้จักแกไหม พ่อของผมครับท่านชัชวาล คงอุดมก็บอกว่า ไม่มีใครไม่รู้จัก อาไพโรจน์หรอกลูก เรามันนักเลง แต่อาไพโรจน์เนี่ย เป็นพระเอก เป็นนักรัก และเป็นนักร้อง ซึ่งผมเชื่อแน่ครับว่า ขอเพียงแค่เป็นคนไทยไม่ว่าจะอยู่ในวงการไหน ก็รู้จักชื่อของพระเอกที่มีชื่อว่าไพโรจน์ สังวริบุตรเป็นอย่างดีครับ คุณอามีพี่น้อง ร่วมมารดาทั้งหมด 6 ท่านด้วยกันนะครับ เริ่มตั้งแต่คุณจีราภาปัญจศิลป์ คุณจตุพรมณีนพผล คุณจันพิมพ์ปัญจศิลป์ คุณพ่อไพโรจน์ สังวริบุตรอาเอของเราเป็นคนที่ 4 ครับ และตามมาด้วยคุณสาธิการาชอาภัยพี่อุ๋ย คุณสศิสุภาสังวริบุตร หรือว่าพี่อ๋อ ซึ่งพวกเราในยุคสมัยนั้นก็คงจะคุ้นเคยกันดีกับสามพี่น้องเอ อุ๋ยอ๋อสังวริบุตรครับ คุณพ่อไพโรจน์ สังวริบุตรมีบุตรธิดา3 คนด้วยกันครับ ท่านแรกก็คือคุณเบส ปณิชา สังวริบุตร ท่านที่สองคือคุณเกรซ ธาราทิพย์ สังวริบุตร และท่านที่สามครับ ท่านพีทรวิกรสังวริบุตร ซึ่งท่านก็ได้บวชหน้าไฟ ให้กับคุณพ่อเป็นที่รักในวันนี้ด้วย คุณพ่อไพโรจน์ สังวริบุตรครับ จบการศึกษาระดับชั้นอนุบาลที่อนุบาลเลิกสมุทร ชั้นประถมที่โรงเรียนอำนวยศิลป์ ระดับชั้นมัธยมที่สารสิทธิ์วิทยาลัยบ้านโป่งครับ ปวช ช่างกลจิตาสวัสดิ์ ปวส วิทยาลัยเทคนิคกรุงเทพ และจบการศึกษาระดับปริญญาตรีโท จากคณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยเกริก คุณพ่อไพโรจน์ สังวริบุตรได้เข้าสู่วงการบันเทิงย้อนกลับไป ครั้งแรกตั้งแต่ท่านอายุเพียงแค่ 20 ปีเท่านั้นครับ โดยบทแรกที่ท่านได้เล่นเนี่ยนะครับเป็นพระเอกในภาพยนตร์โทรทัศน์ที่มีชื่อว่า โกมินกุมาร โดยอาเอ๋ก็รับบทเป็นพระเอกแน่นอน รับบทเป็นโกมินกุมารเลย แต่ท่านมาโด่งดัง เป็นพลุแตกระเบิดระเบ้อกับภาพยนตร์เรื่องที่สองครับ ทุกท่านรู้จักดีก็คือเรื่องวัยอลวนในบทพระเอกที่มีชื่อว่าตั้ม ตอนนั้นครับคุณอาเอ๋เนี่ยอายุเพียงแค่ 23 ปีเท่านั้น หลังจากโด่งดังเป็นพลุแตกก็มีการแสดงตามมาอย่างต่อเนื่องครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง รักอุตลุด ชื่อชุลมุน จำเลยรัก คู่รัก หงทอง สุภาพบุรุษทรชน ช่างร้ายเหลือและอีกหลากหลายเรื่อง อาเอ๋ไม่ได้เป็นเพียงแค่พระเอกเท่านั้นครับ แต่ว่าท่านยังได้สร้างภาพยนตร์ออกมาอีกประมาณสัก
น้องน้องครับเดี๋ยวพอ
14 เรื่อง
คือเดี๋ยวช่วงเนี้ย
และมีผลงานทางโทรทัศน์อย่างต่อเนื่องครับ
พอ พิธีกรพูดเสร็จอ่ะ
เรื่องที่ท่านสร้างเช่นยุทธการ
พี่เบสอ่ะเขาก็จะพูดคำกล่าวอะไรแล้วก็พูดกลอนสุดท้ายอะนะ
ปราบเมียน้อย
ทีเนี้ยตอนเนี้ย
ท่านไม่ได้บอกว่ามีแรงบันดาลใจมาจากเรื่องอะไร
มีคนบอกว่า ส่องไปมุมเนี้ยภาพมันไม่สวยเลย
และต่อไปนะครับยังมีอีกหลากหลายเรื่องครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง
เขาก็อยากจะเดี๋ยวพอช่วงที่พี่เบสพูดอ่ะอยากให้กล้องอ่ะไปอยู่มุมโน้นแล้วส่องมา
โนรา ลูกไม้ไกลดิน
ทางแขก
ตลาดน้ำดำเนินรัก รักในม่านเมฆ แล้วก็มีบทบาทเป็นพิธีกรควบกับบทบาทของครูใหญ่ในรายการเรียลิตี้โชว์ที่มีชื่อว่า The Trainer ปั้นฝันสนั่นเวที คุณอาเอนั้นไม่เป็นเพียงแค่ พ่อพี่น้อง แต่ยังเป็นครูบาอาจารย์ ให้กับพี่น้องในวงการอีกมากมาย รวมทั้งตัวผมซึ่งก็สามารถจะเรียกพี่เอได้ว่าเป็นครูของผมท่านหนึ่งอย่างเต็มปาก ท่านไม่ได้เป็นเพียงแค่ดารานำชายในตำนานครับ แต่ว่าเป็นตัวแทนของบทบาทลูกผู้ชายที่ไม่ธรรมดา สังเกตจากงานในวันนี้นะครับ มีผู้คนที่รักท่าน เคารพท่าน มากมายทุกวงการ ผูกพันกันมากว่า 50 ปี 60 ปี อาเอ๋ไพโรจน์ สังวริบุตรนั้นสร้างสรรค์ไม่ว่าจะเป็นเสียงหัวเราะ ความสุข น้ำตา แรงบันดาลใจ ผ่านผลงานมากมายในวงการบันเทิง ท่านเป็นสุภาพบุรุษที่มีลักษณะนิสัยสุภาพอ่อนโยน โอบอ้อมอารี ยิ้มแย้มแจ่มใส สนุกสนานเป็นกันเอง ใครได้เห็นเป็นต้องรัก ใครได้พบเป็นต้องหลง และผมเชื่อแน่ว่าอาเอ๋ ที่อยู่กับพวกเราณตอนนี้ก็คงจะรู้สึกมีความสุขครับ ที่เห็นพวกเรา มาส่งท่าน ด้วยบทเพลงมากมาย และก็ยังคงสร้างความสุขให้กับทุกคน แม้ว่าตัวท่านจะไม่อยู่แล้ว ท่านเป็นที่รักและเคารพนับถือของทุกคนครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในครอบครัว คุณพ่อไพโรจน์ สังวริบุตรนั้น เป็นคุณพ่อที่ดีที่สุด ท่านให้ความรักความห่วงใย ทั้งร่างกายให้ความอบอุ่นทางจิตใจ ให้การศึกษา ให้ลูกๆทุกคนนะครับ